ส่วนหนึ่งที่เขาไม่กล้าวิ่งไม่กล้าออกกำลังกายเนี่ยเพราะเขากลัวการมีกล้าม
มันไม่ได้น่ากลัวเพราะว่า
การแต่งหน้าเนี่ยมันสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เรียกได้ว่าสำคัญมากสำหรับผู้หญิงเลยนะ สวัสดีค่ะ ฝนจาก Runway team นะคะ
ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มคำถามแรกนะครับในรายการรันเด้อ
อือฮึ
Women นะครับคุณฝนเนี่ยเริ่มวิ่งได้อย่างไรเพราะอะไรครับ
เริ่มวิ่งได้อย่างไรใช่ไหมคะ ก็เดิมทีก็เป็นผู้หญิงที่กลัวอ้วนคนหนึ่งเนอะแล้วก็แบบชอบออกกำลังกายอยู่แล้วด้วย ก็เลยลองมาหันมาวิ่งดู วิ่งมันข้อจำกัดมันไม่ค่อยเยอะ ไม่ว่าจะวิ่งตรงไหนก็ได้ จะวิ่งตอนไหนก็ได้ แค่เรามีรองเท้าคู่เดียวก็สามารถวิ่งได้เลย ก็วิ่งมาประมาณ5ปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาจริงจังแบบเริ่มลงแข่งอะไรเงี้ยช่วงประมาณ2-3ปีที่ผ่านมานี้เอง
ผมแอบไปเห็นมาว่าคุณฝนเนี่ยมีเล่นกีฬาประเภทอื่นด้วยครับใช่ไหม
ใช่ ก็จะมีทั้งต่อยมวย ปั่นจักรยานเนอะแล้วก็บางทีก็จะมีเวทด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
กีฬาโหดทั้งนั้นเลยครับ
ใช่
อันนี้เราจริงจังกับมันแค่ไหนครับในกีฬาแต่ละประเภทนะครับ
จริงจังแค่ไหนก็ถ้าเป็นกีฬาอื่นๆที่ไม่ใช่กีฬาวิ่งก็มีเป้าหมายแค่เหมือนออกกำลังกายให้เหมือนเราสุขภาพดีหุ่น firm ขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของวิ่งก็คือจะเหมือนตั้ง goal ไว้ว่าเออฉันต้อง challenge ตัวเองไปเรื่อยๆให้เวลามันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือกีฬาประเภทอื่นเนี่ยก็เสริมการวิ่งได้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วโกล่าสุดเราเนี่ยที่เราเล็งไว้เนี่ยคืออะไร
goal ล่าสุดใช่ไหมก็จะมี2อันเนาะถ้าเป็นระยะสั้น10โลก็คืออยากให้เหมือนแบบเวลาต่ำกว่า50แต่ว่าถ้าเป็น goal แบบวิ่งระยะยาวก็คืออยากจะไปฟูลมาราธอนแต่ก็ต้องขยันซ้อมมากกว่านี้ขี้เกียจซ้อมมากเลย
จะถามเรื่องความสวยความงามคุณฝนมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
หลักๆก็จะมี2อย่างก็คือจะพยายามไม่ไปเครียดกับกีฬาทุกชนิดที่เราลงเล่นไปด้วยเพราะว่าบางทีถ้าเราเครียดไปอ่ะมันก็อาจจะทำส่งผลต่อสุขภาพจิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะทำให้เราไม่สวยด้วยแล้วก็สองก็คือเวลาออกกำลังกายทุกชนิดเวลาโดนแดดอะไรเงี้ยก็จะเน้นเหมือนทาครีมบำรุงเยอะๆทาครีมกันแดดเยอะๆประมาณนี้
เรื่องกินล่ะครับคุณฝนฟิตมากน้อยแค่ไหนครับ
เรื่องกินใช่ไหมคะเน้นทานอาหารให้ครบ5หมู่ซะส่วนใหญ่เนาะไม่ได้แบบตั้งกฎเกณฑ์ว่าจะต้องทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าหลังออกกำลังกายก็จะเหมือนแบบเน้นไปทางอาหารกลุ่มพวกโปรตีนเยอะๆเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือคุณฝนก็ไม่ได้ไปฟิกอะไรกับมันมาก
จริงๆมันไม่ต้อง fix ขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องเป็นต้องเหมือนแบบงดอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราแบบไม่มีแรงวิ่งด้วยไม่มีแรงออกกำลังกายเนาะก็ทานอาหารให้ครบให้เรามีพลังอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ออกกำลังกายมันก็จะเหมือน balance สมดุลกันเนาะมันก็จะทำให้เราไม่อ้วนแล้วก็ไม่ต้องมากังวลว่าเราจะกินน้อยหรือกินเยอะด้วย
คุณฝนมา Runner Women ทั้งทีนะฮะเดี๋ยวเรามาถามอะไรกันเล่นๆสักหน่อยแล้วกันนะครับเป็นกิมมิคประจำรายการของเรานะพร้อมนะครับ
อือฮึ พร้อมค่ะ
โอเคข้อแรกครับชอบวิ่งตอนเช้าหรือตอนเย็นครับ
ตอนเย็นค่ะ
ชอบฟังเพลงหรือไม่ฟัง
ไม่ฟัง
กินกล้วยหรือกินแตงโม
ไม่กิน
รองเท้าที่ใส่เนี่ยต้องวิ่งดีหรือสวยโดนใจ
ต้องทั้งวิ่งดีแล้วก็ต้องสวยด้วย
หลังจากวิ่งเข้าเส้นชัยเนี่ยถ่ายรูปกับเหรียญหรือวิ่งเข้าซุ้มอาหารครับ
กินค่ะกิน
เราจะกลับมาที่ข้อแรกนะครับชอบวิ่งตอนเช้าหรือชอบตอนเย็นชอบแบบไหนมากกัน
อ่ะ เมื่อกี้ตอบไปตอนเย็นเนอะเพราะว่าตอนเช้าตื่นไม่ไหวนั่นเองใช่
ตอนเย็นครับทำไม ตื่นไม่ไหว แล้วตอนเย็นเนี่ยวิ่งสักกี่โมงครับปกติ
อุ้ยปกติก็คือ เลิกงานดึกก็น่าจะวิ่งประมาณ3 ทุ่ม
เรียกว่าวิ่งตอนค่ำแล้วแหละตอนดึกแล้วแหละ
นั่นแหละ มันไม่มีคำตอบไง
<laughs> โอเคครับฟังเพลงตอนวิ่งกับไม่ฟัง
ไม่ฟังเพราะว่าเหมือนเวลาวิ่งจะเหมือนแบบใส่สมาธิลงไปในรองเท้าอ่ะแล้วก็นั่นแหละ
ใส่สมาธิรองเท้าเลยนะ
<laughs> ใช่
โอเค
เหมือนแบบโฟกัส
ครับ
กับขาอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แล้วแต่คนนะเรื่องฟังเพลงไม่ฟัง
ใช่แต่ว่าถ้าวิ่งระยะยาวบางทีก็ฟังเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
กินกล้วยกับแตงโม
ที่ตอบไม่กินเพราะว่าเวลาวิ่งอ่ะเป็นคนวิ่งเร็วถ้ากินทั้งสองอย่างก็คือจุก
รองเท้า วิ่งดีกับสวยโดนใจเอาทั้งคู่เลย
อุ้ยก็ต้องเอาทั้งคู่เลยเพราะว่าเป็นสายวิ่งแล้วก็แอบแข่งด้วยเนอะก็ต้องเลือกรองเท้าที่มันวิ่งดีนิดนึงส่วนสีมันก็ต้องแบบต้องให้สวยด้วยเพราะเป็นของคู่กันสีไม่สวยมันก็ไม่มีแรงวิ่งอ่ะ
ข้อสุดท้ายวิ่งเข้าเส้นชัยเสร็จเนี่ยถ่ายรูปหรือเข้าไปซุ้มอาหาร
กินค่ะไปเข้าซุ้มอาหารก่อนเลยเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้กินอะไรมาเลยตั้งแต่กล้วยกับแตงโมก็คืออยู่ที่ตามบูธอาหารเลยสังเกตได้ว่าเวลาหลังวิ่งจะไม่ค่อยมีลูกจะไปเจอกันแถวหน้าซุ้มนั่นเอง
กินก่อนเลย เดี๋ยวร้านเดี๋ยวหมด
ใช่
ต่อมาเราจะมาถามในเรื่องของอินไซต์ของผู้หญิงละ
เอาจริงๆจากประสบการณ์ตรงเลยก่อนที่จะมาวิ่งอ่ะก็รู้สึกอะไรแบบนี้เหมือนกันก็เลยชวนเพื่อนไปวิ่งด้วยอะไรเงี้ยแต่พอเราวันนึงได้มาวิ่งจริงๆแล้วก็ลองวิ่งคนเดียวอ่ะก็คือรู้สึกมันก็ไม่ได้มีใครมาโฟกัสหรือมามองที่เราอะไรเงี้ยอยากจะบอกเพื่อนๆที่กำลังรู้สึกเหมือนกังวลว่าจะออกมาวิ่งแล้วรู้สึกมีคนมองอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าจริงๆแล้วเวลามาวิ่งอ่ะมันไม่ได้มีใครมองเราเลยอะไรเงี้ยนอกจากแบบ คุณจะแต่งตัวประหลาดหรือไม่คุณก็สวยมากนั่นเอง อย่างฝนนะเป็นคนขาเล็กมากแล้วก็วิ่งหนักมากเอาจริงๆก็ไม่ได้มีส่วนที่ทำให้ขามันดูใหญ่ขึ้นเลยแต่ว่าแค่รู้สึกเหมือนแบบมันดูมีกล้ามเนื้อมากขึ้นมันกระชับ firm มากขึ้นมากกว่า
แล้วเรื่องผิวอะครับ
ถ้ากลัวว่าจะผิวไหม้หรืออะไรเงี้ยก็ให้ทาครีมกันแดดเยอะๆหรือบางคนที่แบบไม่ชอบทาครีมกันแดดมันเหนอะหนะก็อาจจะใส่เป็นพวกปลอกแขนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างที่คุณฝนบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าเล่นเวทด้วยแล้วก็จะมีผู้หญิงเนี่ยส่วนหนึ่งที่เขาไม่กล้าวิ่งไม่กล้าออกกำลังกายเนี่ยเพราะเขากลัวการมีกล้ามมันน่ากลัวไหม
ใช่ค่ะ มันไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าผู้หญิงมันไม่ได้ขึ้นกล้ามกันได้ง่ายๆอะไรเงี้ยหนึ่งเลยมันจะต้องเล่นหนักมากแล้วก็อาหารมันก็ต้องถึงด้วยต้องกินอาหารกลุ่มโปรตีนเยอะมากนะคะอย่างเนี้ยดูขนาดของฝนก็คือ ขนาดแบบเล่นเวทอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ขึ้นเยอะอะไรขนาดนั้นไม่ต้องไปกังวลเพราะมันขึ้นยากมาก
ต่อยมวยด้วย ใช่
ก็ไม่อยากให้เอาข้อนี้มาเป็นข้อจำกัดในการออกกำลังกายเนอะเพราะว่าไม่ว่าเราจะตัวเล็กหรือใหญ่อะไรเงี้ยเราจะมีความสามารถในการออกกำลังกายอะไรอย่างยิ่งเวลาเวทอ่ะก็คือมันจะมีหลายน้ำหนักหรือแบบอะไรให้เราเหมือนแบบได้เลือกสรรอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่อยากให้ไปกลัวกันเนอะ
ต่อมาเราจะมาพูดในเรื่องสิ่งที่คิดว่าสำคัญนะสำหรับผู้หญิงคิดว่าการแต่งหน้าเนี่ยมันสำคัญมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เรียกได้ว่าสำคัญมากสำหรับผู้หญิงเลยนะอย่างเช่นไปออกงานวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องเหมือนมีถ่ายรูปหรือว่าเจอช่างภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะการแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราเหมือนเสริมความมั่นใจไปด้วยอีกระดับหนึ่ง
ถ้าไม่แต่งหน้าเนี่ยวิ่งไม่ออก
ใช่ก็จะไม่มีแรงวิ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามั่นใจอะไรอย่างเงี้ยมันจะส่งผลกับในหลายๆเรื่องด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิ่งหรือการทำงานหลายๆอย่าง
เวลาที่เราตื่นไปวิ่งเนี่ยเราแต่งหน้านานไหมครับ
แต่งหน้านานไหมก็รวมๆแล้วก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะเพราะว่า <laughs> ของที่ใช้มันจะต้องเหมือนกันน้ำแล้วมันก็ต้องโบกหลายรอบนิดนึงกันเลยทีเดียว <laughs> อย่างของฝนน่ะก็จะมีเหมือนพกเป็นลิปสติกอันเล็กๆเพราะบางทีเหมือนแบบตอนเราจิบน้ำหรือเราปาดเหงื่อลิปสติกมันก็หลุดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเวลาเราวิ่งเสร็จใช่ไหมปากมันซีดไปแล้วแล้วถ้าสมมุติแบบเราต้องมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเอาแอบขึ้นมาเติมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นึกว่าแบบว่าพกติด
ไม่
ตอนวิ่งไปด้วย
ไม่ไม่ไม่ได้วิ่งไปทาไปโน
โอเคครับมาถึงคำถามช่วงสุดท้ายแล้วบอกหน่อยว่าตั้งแต่เราเริ่มวิ่งมาเนี่ยจนถึงตอนนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็สมมุติแต่ก่อนที่ไม่เคยออกกำลังกายเนอะยังไม่ค่อยดูแลตัวเองขนาดนี้ก็เป็นคนที่กินอะไรก็กินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยเน้นออกกำลังกายแต่พอหลังจากที่เราได้มาเริ่มออกกำลังกายจริงจังอะไรเงี้ยก็ทำให้เราเหมือนใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเลือกรับประทานอาหารการใส่ใจในการออกกำลังกายอะไรเงี้ยไม่ให้หักโหมเกินไปแต่ว่าเน้นหลักๆไปในเรื่องของดูแลสุขภาพให้รู้สึกแข็งแรงมากขึ้นเมื่อก่อนแค่ขึ้นบันไดประมาณแบบ5ขั้นอ่ะก็เหนื่อยแล้ว
ตอนนี้วิ่งต่อแล้ว
ใช่ค่ะก็คือ <laughs> ไม่ค่อยขึ้นลิฟต์ใช้แบบ
อ๋อ
เดินวิ่งขึ้นใช่
เดินด้วย
ก็สำหรับสาวๆเนาะที่ ได้มาดูคลิปนี้นะก็อยากเป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่เหมือนกลัวหรือว่ากลัวโดนนินทาหรือกลัวโดนมองเวลามาวิ่งอย่างเงี้ยก็อยากให้มาโฟกัสที่ตัวเองเนอะให้เริ่มมาดูแลตัวเองไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะว่าอะไรพอท้ายสุดก็จะเป็น เราก็จะได้ทั้งหมดอะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพรูปร่างที่สวยงามขึ้น
สุดท้ายนี้ครับก็เดี๋ยว WingNaiDee นะครับมีของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับติดไม้ติดมือมามอบให้คุณฝนด้วยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับสกินแคร์จากซบซีครับ
ได้ของด้วย ขอบคุณค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหลังของสุภาพสตรีนั่นเองฮะแล้ววันนี้ครับต้องขอขอบคุณคุณฝนอีกครั้งนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับเรามาร่วมแชร์ประสบการณ์เรื่องวิ่งของผู้หญิงถึงผู้หญิงนะฮะ
ขอบคุณค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากรู้เกี่ยวกับกิจกรรมของสาวๆ Runway Team นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง Facebook Runway Team ของเรานะคะ ส่วนช่องทางส่วนตัวนะคะ Facebook ก็จะชื่อฝนสาธินีภาษาไทยเลย หรือว่าจะเป็น IG ฝนภาษาอังกฤษเนอะ FON_ สาธินีนะคะ หรือว่าจะมีเพจส่วนตัวด้วยนะ ก็คือ Sport Diary นั่นเองค่ะ จะแชร์เกี่ยวกับกิจกรรมเรื่องราวของฝนนะคะ ที่ไปออกกำลังกายค่ะ